100 หนังสยองระทึกขวัญที่ควรดูก่อนตาย ตอนที่ 2 ลัดดาแลนด์ ย้อนกลับไปเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว ลัดดาแลนด์เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวที่โด่งดังมาก เพราะมีสวนกล้วยไม้ที่ใหญ่ มีทั้งช้างให้นั่ง มีรถม้า รถไฟเล็ก การแสดงฟ้อนรำต่างๆ ทำให้หน้าหนาวทุกปีจะมีคนมาเที่ยวเยอะมาก เจ้าของก็คือคุณนายลัดดาพันธาภา เป็นสถานที่ยอดฮิตของวัยรุ่นสมัยนั้นที่จะไปออกเดทกัน เพราะมีความเชื่อว่าคู่ไหนไปอธิษฐานขอความรักกับต้นไทรหน้าลัดดาแลนด์ คู่นั้นจะได้รักกันไปตลอดชีวิต ส่วนประชากรในหมู่บ้านทั้งหมดนั้นล้วนเป็นคนที่มีฐานะดีเข้าไปอยู่ จึงเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านเศรษฐี แต่ต้นเหตุแห่งความเฮี้ยนมาเกิดขึ้นตอนที่บ้านหลังหนึ่งถูกโจรขึ้นและโดนคนร้ายฆาตกรรมเสียชีวิตทั้งครอบครัว แล้วเรื่องสยองขวัญสั่นประสาทก็เริ่มขึ้นจากตรงนี้ เพราะคนที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านหลังนั้น บางคืนก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ บางคืนก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงหัวเราะ นานวันเข้ายิ่งเฮี้ยนหนัก ถึงขั้นตามมาหลอกถึงบ้าน คนแถวนั้นอยู่ไม่ได้เลยพากันย้ายออกไปเกือบหมด จนเกือบจะเป็นหมู่บ้านร้าง แต่ยังมีบ้านอีก3หลังที่ยังไม่ไปไหน และหนึ่งใน3หลังนั้นเจ้าของเป็นฝรั่งและไม่ค่อยได้อยู่ แต่จะบินมาเที่ยวเฉพาะฤดูหนาว เจ้าของบ้านที่เป็นฝรั่งท่านนั้นได้จ้างเด็กสาวชาวพม่ามาเฝ้าบ้าน แต่ผ่านไปไม่นานก็มีโจรมาขึ้นบ้านหลังนั้น มันฆ่าเด็กสาวคนนั้นแล้วหมกศพเอาไว้ในห้องเก็บของใต้บันได กว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาพบก็ผ่านไปเกือบ2 เดือน สาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาพบได้ก็คือ บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากในบ้าน แต่ก็ไม่ได้สงสัยเพราะยังคงเห็นเด็กสาวคนนี้มานั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านทุกวัน จนวันหนึ่งเพื่อนบ้านดังกล่าวทนกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยคละคลุ้งไม่ไหว จึงได้ตะโกนบอกเด็กสาวคนนั้นว่าให้ทำความสะอาดบ้านบ้าง เพราะอาจจะมีหนูตาย พูดยังไม่ทันจบ เด็กสาวก็หันหน้าเละๆมาให้ดู เพื่อนบ้านจึงรีบวิ่งไปแจ้งความและแจ้งให้เจ้าของบ้านทราบ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะพบศพและได้ทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลทางศาสนาแล้ว แต่เด็กสาวคนนั้นก็ยังมานั่งอยู่ที่เดิมทุกวัน ถ้านั่งธรรมดาไม่มายุ่งกับชาวบ้านก็คงจะไม่มีใครเดือดร้อน แต่เพื่อนบ้านเล่าว่าบางคืนเด็กสาวจะมายืนมองที่หน้าต่างห้องนอน เพื่อนบ้านอีก2หลังที่เหลือจึงพากันย้ายออกอย่างไม่เสียดาย และเรื่องราวเหล่านี้ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์เรื่องลัดดาแลนด์ ที่พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง การเก็บหอมรอมริบหาเงินมาดาวน์บ้านเป็นภาระสาหัสเกินไป ทุกวันนี้ทีเช่าอพาร์ตเมนต์เป็นที่อยู่ มันเป็นปมด้อยที่ทำให้เขารู้สึกผิดต่อทุกคนในครอบครัว ทีคิดว่าตัวเองคงเป็นสามีเป็นพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่เอาไหน หากไม่สามารถมีบ้านสักหลังไว้เป็นหลักประกันความสุขของครอบครัว เมื่อโอกาสมาถึงทีได้รับข้อเสนอเป็นตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายการตลาดที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยเงินเดือนที่มากขึ้นและค่าที่ดินที่ถูกลง บ้านเดี่ยวหลังใหญ่แบบในหนังโฆษณา ก็ไม่ใช่ฝันที่เกินเอื้อมอีกต่อไป ทีตัดสินใจทิ้งชีวิตเก่าเพื่อไปตั้งรกรากในบ้านที่เขาเฟ้นแล้วเฟ้นอีกว่าดีที่สุด โดยไม่ฟังคำทัดทานของทั้งเมียและลูก ทีเชื่อว่าครอบครัวของเขาจะมีความสุขมากกว่าที่หมู่บ้านลัดดาแลนด์ บนโต๊ะอาหารในบ้านหลังใหม่ที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น ทียิ้มด้วยความภาคภูมิใจที่ในที่สุดครอบครัวของเขาก็ได้มานั่งอยู่กันพร้อมหน้า โดยไม่รู้เลยว่าในค่ำคืนเดียวกันนั้น มีเด็กรับใช้ชาวพม่าของบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ คนร้ายสาดเธอด้วยน้ำกรดจนใบหน้าแหลกเหลว แล้วทุบตีเธอจนตายก่อนนำศพไปยัดไว้ในตู้เย็น หมู่บ้านไหนๆก็มีคนตาย แต่ไม่ใช่ทุกหมู่บ้านที่จะได้ประสบกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในลัดดาแลนด์
มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านเลขที่ 8 หมู่บ้านลัดดาแลนด์
หมู่บ้านไหนก็มีคนตายทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย เข้าไปดูกันปะ
Vacancy ห้องว่างให้เชือด เมื่อรถคันหรูของคู่รักเดวิดและเอมี่ ฟ็อกซ์เกิดเสียอยู่กลางถนนในหุบเขาลึก พวกเขาจึงต้องเช่าห้องพักของโมเตลสุดโทรมข้างถนนเพื่อค้างคืนชั่วคราว มีเพียงโทรทัศน์และวิดีโอเก่าๆที่คาดว่าพอจะให้ความบันเทิงได้บ้าง แต่แล้วก็เกิดเรื่องตื่นเต้นขึ้น เมื่อทั้งสองพบกับหนังวิดีโอการฆาตกรรมสุดโหด พร้อมความจริงที่ทำให้ทั้งสองต้องช็อก เพราะฉากเบื้องหลังหนังสยองขวัญที่ดูอยู่นั้น ถ่ายทำที่ห้องเดียวกับที่พวกเขากำลังพักอยู่นั่นเอง เมื่อรู้ว่าจะถูกเชือดเป็นรายต่อไปเหมือนกับในวิดีโอ ทางเดียวคือต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากเงื้อมมือฆาตกรให้ได้ แต่ห้องพักกลับเต็มไปด้วยกล้องซ่อนอยู่ทั่วห้อง รวมไปถึงอุโมงค์ใต้ดิน คอยติดตามบันทึกภาพทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา ทำให้ทั้งคู่ติดกับอยู่ในห้องเช่า นี่คือคืนมรณะ ซึ่งเดวิดและเอมี่จำเป็นต้องหนีออกมาจากห้องเช่านี้ก่อนที่ฆาตกรซึ่งกำลังจับตาดูอยู่จะจบชีวิตพวกเขาแบบในหนัง
I took a shortcut.
มาต่อกันที่ภาค 2 Vacancy 2 หนุ่มสาว3คนได้เช็คอินเข้าพักในโรงแรมเมียโดวิลและต้องทนกับเตียงนอนที่แข็งกระด้างและการตกแต่งไร้รสนิยม แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ตัวก็คือมันไม่ใช่แค่โรงแรมที่แสนเงียบเหงาเหมือนที่อื่นๆ แต่มันคือกับดักที่บรรดาแขกผู้โชคร้ายจะต้องโดนทรมานก่อนถูกฆ่าตาย มิสเตอร์สมิธกับพรรคพวกของเขาจะแอบบันทึกภาพการเชือดสดๆเหล่านี้เอาไว้ขายให้กับลูกค้าซาดิส ท่ามกลางเกมไล่ล่าฆ่าหฤโหดถึงคราวที่หนุ่มสาวทั้ง3ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดก่อนที่จะไม่เหลือลมหายใจออกไปจากนรกแห่งนี้
You're in room 6.
I like watching them squirm.
Watching us. He's got cameras all over this room.
Go, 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 go!
Vacancy 2.
ริกอร์มอร์ทิส ผีเต็มตึก นับเป็นการหวนกลับคืนมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนวผีกัดของฮ่องกงที่ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงปี 80 อย่างผีกัดอย่ากัดตอบ โดยจูโน่มาร์คผู้กำกับตั้งใจจะสร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงความทรงจำในอดีตที่เจ้าตัวชื่นชอบ เรื่องราวของอาคารพักอาศัยหลังหนึ่งในฮ่องกงที่แทบไม่มีใครอยู่ได้นาน เพราะมันอุดมไปด้วยภูตผีปีศาจวิญญาณคนตายและผีดิบสุดสะพรึง โดยพระเอกของเรื่องรับบทอดีตพระเอกแถวหน้าของวงการ แต่ปัจจุบันตกอับทั้งปัญหาเรื่องงานและครอบครัว ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอาคารหลังนี้โดยหารู้ไม่ว่าที่นี่ผีเต็มตึก
晚晚更新嗰隻。
千祈唔好除咗個面罩。
What Lies Beneath ซ่อนอะไรใต้ความหลอน สุดยอดหนังสยองขวัญคลาสสิกที่มีดีทั้งเรื่องราวการเรียบเรียงเนื้อเรื่องสุดแยบยลดารานักแสดงที่มากฝีมือและตอนจบชนิดที่หักมุมไปคนละทิศคนละทาง เรื่องราวของคู่รักสามีภรรยานอร์แมนและแคลร์หลังจากต้องส่งตัวลูกสาวไปเรียนต่อที่มหาลัยแคลร์ก็เริ่มรู้สึกถึงความเหงาโศกเศร้าและโดดเดี่ยวอีกทั้งนอร์แมนก็เอาแต่หมกมุ่นอยู่แต่กับงานของตัวเองจนแทบไม่มีเวลาให้เธอเลยวันเวลาของแคลร์หมดไปกับการอ่านหนังสือและแอบดูเพื่อนบ้านอย่างครอบครัววอร์เรนซึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยครั้งและบางครั้งก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือ วันหนึ่งแคลร์แอบเห็นภรรยาของวอร์เรนทำท่าทางคล้ายกับหวาดกลัวอะไรบางอย่างแต่ยังไม่ทันที่แคลร์จะได้รู้แน่ชัดสุดท้ายเธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับ หลายวันต่อมาแคลร์เริ่มรู้สึกผิดปกติภายในบ้านของตัวเองคล้ายๆกับถูกใครบางคนจ้องมองอยู่ตลอดทั้งยังมีวิญญาณผู้หญิงมาคอยหลอกหลอนเธอแคลร์พยายามปรึกษานอร์แมนเพื่ออธิบายเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นแต่เขากลับบอกว่าเธอเพี้ยนและฟุ้งซ่านเมื่อไม่มีทางเลือกแคลร์จึงตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงด้วยตัวเองเธอได้ติดต่อกับวิญญาณและรู้ว่าวิญญาณถูกฆ่าตายและคนที่น่าสงสัยที่สุดคงหนีไม่พ้นวอร์เรนเพื่อนบ้านของเธอแคลร์พยายามที่จะเปิดโปงเรื่องทั้งหมดว่าเพื่อนบ้านได้ฆาตกรรมภรรยาของตัวเองและเอาศพไปทิ้งแต่แล้วเรื่องที่น่าช็อกกว่ากำลังจะย้อนกลับมาหาแคลร์อีกครั้งเมื่อภรรยาของทอเรนไม่ได้ตายแถมยังใช้ชีวิตปกติดีทุกอย่างแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นวิญญาณที่คอยตามหลอกหลอนแคลร์จริงๆแล้วเป็นใครแล้วเธอมาเพื่อจุดประสงค์อะไร
Missing girl. Do you remember this? Look at this. She looked like me, only she had green eyes.
The Thing ไอตัวเขมือบโลก ผลงานเขย่าวขวัญระดับคลาสสิกของจอห์น คาร์เพนเตอร์ที่เคยสั่นประสาทคนดูมาแล้วกับฮาโลวีนแต่คราวนี้เปลี่ยนแบบจากฆาตกรมาเป็นสัตว์ร้ายที่ไม่มีที่มาที่ไปชัดเจนและไม่มีร่างกายเป็นเพียงเซลล์ที่ยึดครองร่างกายคนและแปลงสภาพให้เป็นสิ่งที่แม้แต่คนดูยังต้องผวาเพราะต่อให้คุณดูแบบไม่กระพริบตาก็ไม่สามารถอธิบายว่าใครคือคนที่แตกต่างจากกลุ่มจนกว่าสิ่งนั้นจะเผยขึ้นมาเอง ทีมศูนย์วิจัยที่ไปลงหลักปักฐานกันที่ขั้วโลกเหนือนั้นพบว่าพวกเขาถูกบุกรุกจากเฮลิคอปเตอร์ที่บินมาใกล้ๆศูนย์วิจัยเพื่อที่จะไล่ยิงหมาตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีหนึ่งในคนของศูนย์ที่นำโดย อาร์เจ แมคครีดีก็พบว่าคนเหล่านี้เป็นชาวนอร์เวย์ที่มีศูนย์วิจัยอีกแห่งหนึ่งแต่ก็กลายเป็นศูนย์วิจัยร้างที่มีแต่ศพคนตายที่เหนียวเหนอะหนะและซากสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นตัวอะไรและการนำมันกลับมาที่ศูนย์วิจัยก็นำมาซึ่งหายนะของพวกเขาทั้ง 12 คน
Inside or hear it.
และเรื่องราวของหนังก็ได้ถูกนำมาสร้างเป็นเกม PlayStation 2 ในปี 2002 ในปี 2011 The Thing ได้กลับมาอีกครั้ง เรื่องราวในหนังจะเป็นเหตุการณ์ก่อน The Thing เวอร์ชันปี 1982 The Thing แหวกมฤตยูอสูรใต้โลก แอนตาร์กติกา ทวีปอันแสนงดงามจนน่าตื่นตะลึง มันยังเป็นที่ตั้งของสถานีอันแสนโดดเดี่ยว ที่ซึ่งการค้นพบอันยิ่งใหญ่ทางวิทยาศาสตร์ กลับกลายเป็นภารกิจการเอาชีวิตรอด เมื่อทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติ ขุดสัตว์ต่างดาวขึ้นมาจากพื้น สิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เปลี่ยนรูปร่างได้ ถูกปลดปล่อยสู่อาณานิคมที่แสนโดดเดี่ยวแห่งนี้โดยบังเอิญและมันมีความสามารถในการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นแบบจำลองของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดได้เหมือน 100% หน้าตามันอาจเหมือนมนุษย์ แต่ภายในมันไม่ใช่มนุษย์ ความตื่นตกใจหวาดระแวง แพร่กระจายไปในหมู่นักค้นคว้า เมื่อพวกเขาได้เริ่มรับเชื้อจากสิ่งลึกลับจากดาวเคราะห์อื่นไปทีละคนทีละคน นักธรณีวิทยาเคท ลอย เดินทางมายังพื้นที่อันแสนห่างไกลและโดดเดี่ยว เพื่อทำการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตระหว่างเข้าร่วมกับทีมวิทยาศาสตร์นอร์เวย์ที่เกิดไปพบยานอวกาศต่างดาว ถูกฝังอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง เธอค้นพบสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนจะตายไปแล้วเมื่อยานตกลงสู่โลกเมื่อหลายพันปีก่อน แต่เจ้าต่างดาวตัวนั้นแค่กำลังรอเวลาตื่นขึ้น เมื่อการทดลองง่ายๆ กลับปลดปล่อยเอเลี่ยนออกมาจากการโดนขังด้วยความเย็นจัด เคทต้องร่วมมือกับนักบินประจำศูนย์ค้นคว้าที่ชื่อคาร์เตอร์ เพื่อปกป้องชีวิตทุกคนจากเอเลี่ยนตัวนี้และท่ามกลางแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล เจ้าสัตว์ต่างดาวที่เป็นตัวปรสิต สามารถเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัสโดน ทำให้มนุษย์ต้องหันมาต่อสู้กับมนุษย์ด้วยกันเอง ขณะที่มันพยายามจะเอาชีวิตรอดและขยายพันธุ์ต่อไป
We estimate
It's not possible.
The Thing.
Let the Right One In แวมไพร์รัตติกาล ภาพยนตร์สวีเดนนอกกระแสแนวโรแมนติกสยองขวัญที่ดัดแปลงจากนวนิยายในชื่อเดียวกัน ออสการ์เด็กชายอายุ 12 ปีที่แสนเปราะบางและโดดเดี่ยว เขามักถูกเพื่อนที่โรงเรียนรังแกอยู่เสมอ โดยที่ไม่สามารถโต้ตอบอะไรกลับไปได้เลย แต่แล้ววันหนึ่งความปรารถนาที่จะมีเพื่อนสักคนของออสการ์ก็ดูเหมือนจะเป็นจริงขึ้นมาเมื่อเอลลี่เด็กหญิงอายุ 12 ปีย้ายมาเป็นเพื่อนบ้านของเขา เอลลี่มีผิวซีดเซียวและดูเคร่งขรึม เธอจะปรากฏตัวเฉพาะตอนกลางคืน และดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านกับอากาศที่หนาวจับใจ ในช่วงเวลาเดียวกับที่เอลลี่ย้ายมา มีเหตุการณ์คนหายสาบสูญและเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง สำหรับเด็กเก็บตัวและเด็กที่สนใจเรื่องน่ากลัวต่างๆ อย่างออสการ์ เขาใช้เวลาไม่นานนักก็ได้รู้ความจริงว่าเอลลี่เป็นแวมไพร์ แต่ความรักและความผูกพันที่ผลิบานขึ้นระหว่างเขากับเอลลี่ดูเหมือนจะมีอำนาจเหนือกว่าความหวาดกลัว และภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ถูกฮอลลีวูดนำมารีเมคใหม่ในชื่อ Let Me In แวมไพร์ไร้เดียงสา
How do you know? I live next door to you. I have to go away.
The Birds หนังเรื่อง The Birds ออกฉายในปี 1963 เป็นหนังที่ได้รับการยอมรับกันว่าน่ากลัวสุดๆ หนังเล่าเรื่องของเมลานีสาวในเมืองซานฟรานซิสโกที่บ้านมีฐานะร่ำรวยและถูกตามใจจนเสียคน วันหนึ่งเธอได้พบทนายความหนุ่มชื่อมิตช์ที่ร้านขายนกแห่งหนึ่งในซานฟรานซิสโก เขาแกล้งทำเป็นเข้าใจผิดว่าเมลานีเป็นคนขายนกและเข้ามาถามเธอว่ามีนกเลิฟเบิร์ดหรือไม่ เพราะต้องการจะซื้อไปให้น้องสาวเป็นของขวัญวันเกิด แต่มิสก็เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเขารู้ว่าเธอไม่ได้เป็นคนขายนกและเขาเคยเจอเธอในศาลมาแล้ว จากนั้นเขาก็จากไป เมลานีรู้สึกชอบเขาในทันที เธอตัดสินใจซื้อนกเลิฟเบิร์ดและนำไปให้มิสถึงบ้านของเขา เธอแอบย่องเข้าไปในบ้านของมิสเพื่อเอานกเข้าไปวางไว้ในบ้าน และเมื่อเธอกำลังขับเรือกลับออกมา ก็มีนกมาจิกหัวของเธอจนเลือดออก และความสยองก็เริ่มต้นขึ้น เพราะฝูงนกต่างรวมตัวกันรุมทำร้ายชาวบ้านในละแวกนั้น เนื้อเรื่องไม่ได้บอกถึงสาเหตุว่าทำไมนกถึงมาโจมตีชาวบ้าน ซึ่งการไม่ให้คนดูรู้นี่แหละ เป็นสิ่งที่ทำให้คนดูนั้นต้องขบคิด และเกิดความกลัวไปกับเนื้อเรื่อง ตัวละครพยายามจะคิดกันไปต่างๆนานาว่าเพราะอะไรนกถึงโจมตีพวกเขา ความกลัวและความโกลาหลเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวละครในหนังคิดกันไปต่างๆว่าโลกมาถึงจุดจบแล้ว หรือชาวเมืองบางคนก็โทษตัวเมลานีว่าเธอนั่นแหละที่เป็นคนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ นกทำร้ายคนก็เป็นเพราะเธอเข้ามาในเมืองนี้และพาความซวยเข้ามาด้วย จุดนี้เหมือนกับหนังนั้นต้องการสื่อว่าความกลัวนั่นแหละที่เป็นเหมือนกับจุดจบของโลก เพราะความกลัวทำให้โลกขาดซึ่งระเบียบ The Birds 2 ถูกสร้างเป็นหนังทีวีออกฉายในปี 1994 แต่ล้มเหลวทั้งทางด้านรายได้และเสียงวิจารณ์ จนผู้กำกับริก โรเซนเทลต้องใช้นามแฝงอลัน สมีธีเพื่อปกปิดตัวตนของเขา The Devil's Backbone เด็กผีวิญญาณพยาบาท เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 1939 ในยุคที่เรียกว่าเกิดสงครามกลางเมืองในสเปน 3 ปีให้หลังบ้านเมืองเริ่มสงบลง เนื้อเรื่องกล่าวถึงสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า หนึ่งในสถานที่ที่เคยถูกโจมตีด้วยระเบิดขนาดใหญ่มาแล้ว แต่มันด้านและไม่ระเบิด คาร์ลอส เด็กชายคนหนึ่งที่จำต้องมาอยู่สถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆกับสถานที่แห่งนี้ จนวันหนึ่งก็มีบางสิ่งบางอย่างมาปรากฏตัวให้เขาเห็น นั่นคือผีเด็กอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เด็กผู้ถูกฆ่าจากบุคคลภายในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ ผู้ต้องการชำระแค้นที่เกิดขึ้นในคืนแห่งสงคราม หนังลึกลับด้วยกลิ่นอายแห่งความเป็นหนังผีเต็มๆ ไม่ใช่หนังปีศาจหรือหนังสัตว์ประหลาด นี่เป็นหนังผีที่วิญญาณวนเวียนเต็มไปด้วยความแค้นที่ยังไม่ได้ล้าง และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์ไทยอย่างเด็กหออีกด้วย Inside คันคลั่งฆ่า สุดยอดหนังโหดจากประเทศฝรั่งเศสที่หลายๆคนเอ่ยปากว่าดีที่สุดในรอบหลายๆปีที่ผ่านมา โดยมีเนื้อหาที่น่าสนใจและแปลกใหม่ เล่าถึงสาวท้องแก่ใกล้คลอดคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนสามีเสียชีวิต ทำให้เธอต้องอาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง ความโชคร้ายของเธอยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะเธอถูกตามรังควานจากผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าเธอ แต่พยายามจะเอากรรไกรตัดและควักลูกของเธอออกมาทั้งเป็น หนังเรื่องนี้โหดสุดๆ คุณจะได้รสชาติความสยอง ความโหด ตื่นเต้น ระทึกขวัญ เหงื่อออกทั้งๆที่ตัวเย็นเฉียบ Funny Games มันจะมีอะไรดีกว่าการได้ไปเที่ยวกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่บ้านพักตากอากาศนอกเมือง เพื่อคลายเครียดจากการทำงานมาชมธรรมชาติอันบริสุทธิ์ พายเรือตกปลาตีกอล์ฟทำอาหารกลางแจ้ง ช่างเป็นวันหยุดที่ฟังดูอิ่มเอมบันเทิงรื่นรมใจเหลือเกิน แต่เสียใจด้วยความบันเทิงแสนหวานนั้น ท่านจะไม่ได้เห็นในหนังของไมเคิล เฮเนเก้แน่นอน Funny Games เล่าถึงครอบครัวพ่อแม่ลูกชนชั้นกลาง ที่ได้เดินทางไปเที่ยวในวันหยุดที่บ้านพักติดทะเลสาบนอกเมือง เมื่อมาถึงที่พักก็มีชายหนุ่มสองคนข้างบ้านที่แต่งตัวดีสะอาดสะอ้านหน้าตาเป็นมิตรเข้ามาขอไข่ไก่ บรรยากาศอันตึงเครียดมาคุกดดันบั่นทอนประสาทก็เริ่มขึ้น ความผิดแปลกไม่ธรรมดาของหนังเรื่องนี้ซึ่งพยายามจะล้อเล่นคนดูตลอดทั้งเรื่องด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง โดยนำเสนอการยั่วโมโหที่ไม่ธรรมดา และทรมานเหยื่อแบบที่วิสัยโจรปกติไม่ทำกัน ผ่านให้ผู้ชมได้คิดตลอดทั้งเรื่องว่า ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่ปกติด้วยเรื่องไข่ไก่ฟองเดียว คุณจะทำยังไง
Guten Tag.
และ Funny Games ได้ถูกนำมารีเมคใหม่ในปี 2007 Funny Games เกมหฤหรรษ์วันหฤโหด และในภาคนี้ได้ดาราสาวอย่างนาโอมิ วัตต์มานำแสดง
Keep me safe all through the night.
อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด และถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นานาด้วยนะคะ